น้องโก้เมืองเพชรควายเผือกใหญ่ที่สุดในโลกฝ่าฝนบุกทำเนียบเจอ เศรษฐา น้องโก้เมืองเพชรควายเผือกใหญ่ที่สุดในโลกฝ่าฝนบุกทำเนียบเจอเศรษฐาขณะที่นายกสั่งพาควายไทยโกอินเตอร์ไปรถโชว์ที่จีน วันที่ 20 มีนาคม 67 ที่บริเวณหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลพันตำรวจเอกอเนก เตาสุภาพอุปนายกสมาคมพัฒนาพันธุ์ควายไทยและนายจิตนาถลิ้มทองกุลหรือพ่อเลี้ยงเจเจ้าของวัวนาสุวรรณฟาร์มบุตรชายของนายสนธิลิ้มทองกุลนำน้องโก้เมืองเพชรควายเผือกเพศผู้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอายุ 4 ปี 1 เดือนน้ำหนัก 1,500 กิโลกรัมเดินทางเข้าพบนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลัง เพื่อประชาสัมพันธ์ให้รัฐบาลส่งเสริมต่อยอดการเกษตรที่เกี่ยวข้องกับควายรวมถึงส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยน้องโก้เมืองเพชรมาถึงทำเนียบตั้งแต่เวลา 8:12 น.ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก โดยทันทีที่นายกรัฐมนตรีได้เจอกับน้องโก้เมืองเพชรกล่าวว่าไม่เคยทราบเลยว่ามีควายที่สวยขนาดนี้มาก่อน ซึ่งนายจิตนาถเล่าให้นายกรัฐมนตรีฟังว่าการนำควายมาโชว์ในวันนี้เพราะขณะนี้คนหันมาเล่นควายพันธุ์ไทยที่สวยงามกันมาก จึงอยากให้รัฐบาลผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เมื่อวานนี้ตนได้นำควายไปเดินโชว์ที่ถนนพระอาทิตย์ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินตามถ่ายรูปจำนวนมากและในวันที่ 13-14 เมษายนเทศกาลสงกรานต์จะนำน้องโก้เมืองเพชรและควายยักษ์ย้ายอีก 4-5 ตัวมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์ควายพันธุ์ไทย ซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกว่าดีแต่ให้ดูเรื่องของความปลอดภัยด้วย นายจิตนาถตอบว่าน้องโก้เมืองพระเมธชัยและชอบเล่นน้ำขณะเดียวกันอยากให้ส่งเสริมควายพันธุ์ไทยเหมือนกับรัฐบาลญี่ปุ่นที่ส่งเสริมเรื่องของปลาคาร์ฟที่มีราคาตัวเป็นสิบสิบล้านและอยากให้มีรถโชว์พ่อพันธุ์ควายไทยที่จีนเวียดนามและลาวเนื่องจากคนต่างประเทศจะสนใจและมาซื้อพันธุ์ควายไทย ด้านนายกรัฐมนตรีระบุว่าเป็นเรื่องที่ดีก่อนหันไปบอกว่าพี่หมอชัยนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีความรู้ดีเรื่องสัตว์ ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สนใจสอบถามในเรื่องลักษณะของควายและอายุของน้องโก้เมืองเพชรยังไม่โตเต็มที่ซึ่งขณะนี้ยังไม่โตเต็มที่ถ้าอายุ 7 ปีจะได้น้ำหนักจะได้ถึง 1,800 กิโลกรัมและควายมีอายุยืน 30-40 ปี นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะส่งเสริมเป็นซอฟต์พาวเวอร์เขาพัฒนามาได้ดี อย่างไรก็ตามน้องโก้เมืองเพชรเล่นละครมนรักลุงทุ่งด้วยเป็นควายของไอ้คล้าวซึ่งเป็นพระเอกนายกรัฐมนตรีจึงหัวเราะแล้วบอกว่ายังไม่ได้ดูก่อนกล่าวต่อว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติฮือฮาแน่นอนและอยากให้นำควายที่หลากหลายมาโชว์ โดยนายจิตตินาถกล่าวว่าจะนำแต่ควายตัวท็อปมาโชว์ซึ่งควายมีหลากหลายทั้งควายแคระและพญาควาย ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้สั่งการนายสัตวแพทย์ชัยประสานกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อนำควายพันธุ์ไทยไปรถโชว์ที่ประเทศจีนในช่วงเดือน พฤษภาคม จับตาท่าทีบิ๊กโจ๊กหลังบิ๊กต่อท้าเปิดชื่อตำรวจคนไหนเอี่ยวเว็บพนันออนไลน์ จับตาท่าทีบิ๊กโจ๊กหลังบิ๊กต่อท้าเปิดชื่อตำรวจคนไหนเอี่ยวคดีเว็บพนัน BNK Master หลังทีมทนายผู้การนำเกียรติออกมาแฉอักษรย่อ จากกรณีที่ทีมทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจและพลตำรวจตรีนำเกียรติธีรจนพงศ์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมการตำรวจนครบาลออกมาแถลงข่าวเปิดเผยเส้นทางการเงินในคดีเว็บพนัน BNK Master ที่มีความเชื่อมโยงถึงในตำรวจระดับสูงและเครือญาติในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น และต่อมาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตำรวจได้มาให้สัมภาษณ์ทีมทนายของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และพลตำรวจตรีนำเกียรติเปิดชื่อเต็มมาเลยว่าใครเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์บ้าง วันที่ 20 มีนาคม 67 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจรับผิดชอบงานด้านความมั่นคงและงานจราจรและผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีกำหนดการเป็นประธานในพิธีสรุปผลและมอบรางวัลการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช 2567 ห้องศรียานนท์ชั้น 2 อาคาร 1 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งมีกำหนดการจะแถลงข่าวด้วยทำให้เป็นที่จับตามองว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะมีท่าทีอย่างไรกับเรื่องดังกล่าวและกล้าที่จะเปิดชื่อนายตำรวจระดับสูง เครือญาติในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและบุคคลอื่นๆที่พบเส้นทางการเงินในคดีเว็บพนัน BNK Master หรือไม่